ให้เขาลองทำก่อน ใช่ลักษณะนี้ครับคือถ้าเป็นผมอยากบอกว่า
จบไปหนึ่งเพลงครับกับคุณล้อครับ
เวลาเราวาดโค้งเนี่ยเราพยายามอย่าอย่าทำวาดให้มันหัก
คาวบอยขี่ม้าก้องวัวครับ
วาดให้มันรู้สึกว่าอย่าง อย่างบางคนเอาใช้แต่ว่าเราซอยไม้มาอย่างนี้ก็ได้ครับสักสอง
ครับท่านใดสนใจเครื่องมือที่ว่าเอ๊ะบางเรื่องเครื่องมือช่างไม้เราก็ทำเองที่ไหนได้นะฮะ
นิ้วเนี้ยแล้วเราลองมาทาบวาดดู เนี่ยถ้าอย่างนี้มันไปได้ถ้าไม้ที่แบบเราไปได้ สิ่งที่เราทำไปมันก็ต้องไปได้
ก็ ท่านอยากจะทำปกไว้ใช้
แต่ถ้าไม้เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโค้งมันฝืนแล้ว
ทำมีด
เราเราก็อย่าไปทำมัน
ทำซีล
ใช่
เลื่อยนะฮะ
ใช่เป็น guideline ลักษณะนั้นเลยคือถ้ามันไปได้อะ
อยากจะ เลื่อยกบก็ทำได้นะมาดูที่ฝีมือคุณล้อทำนะฮะ
ของจริงมันก็ไปได้อย่างเงี้ยแต่ว่าเราไปโค้งมันอย่างเงี้ย
คุณล้อยังทำได้แล้วเราจะทำได้ไหมเชิญมาคุยมาปรึกษากันได้นะครับ
แล้วเราทำไปเลยเราทำเป็นแผง เราทำเป็นแผงแบบนี้ไป
ที่บูธของคุณล้อ เครื่องมือช่างไม้ทำเองนะครับ
ใช่ไหมครับ เราทำเป็นแผงแบบนี้ไปอย่างเงี้ย อ่า มันก็ไปได้ละก็คือมันมันไปตามเส้นของมันอยู่แล้วตอนนี้ มันมีหลักว่าคนเดียวเนี่ยมันจะไม่ได้มันต้องสองคนช่วยกันจับแล้วช่วยกันเล็งดูว่าเออให้มันโค้งให้ได้เราอาจจะใช้ ใช้มาแต่งนิดหน่อยสอแต่งนิดหน่อย เพราะจริงแล้วงานโค้งเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โหมันมันยากอย่างผมตอนผมทำแรกๆแล้วผมว่า
ใครที่ไปอบรมงานสีไฮกลอสที่นครปฐมนะ
อย่างเนี้ย ถ้าถ้าสมมติเราปิดไม้ไปเนี่ยเราไม่เห็นโค้งเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
ถ้าจำโต๊ะทูอินวันได้นะครับว่ามันเป็น
มันดัดไม้หนาๆใช่ไหม เหมือนว่ามันดัดไม้เป็นตัวเอสอะ
ไม้ยางพาราประสานนะฮะ
เออมันดัดไม้ไปได้ไงวะเนี่ยมันไปเข้าโรงงานดัดหรืออะไรวะจริงแล้วมันหลอก
ตอนนี้พี่เบิร์ตแกเอาแก้วเข้าไปปิดทับหน้าไม้ยางพาราประสานไว้นะฮะ
ไม่ใช่หรอก มันใช้วิธีอย่างนี้
แกไปปิดยังไงมาดูได้นะครับที่บูธ
คือ คือไม้มันคนละส่วนกัน
งานสีของบริษัทไทยวาชินนะครับ
แต่พอเวลามันทำสีมาเนี่ยมันกลายเป็นส่วนเดียวกันเนี่ยก็เลยมันมองมองว่ามันนั่นอย่างเงี้ยตัดง่ายแล้ว สบายเลยถ้าโค้งโค้งกว้างอย่างเงี้ยดัดสบายเลย บางทีถ้าเรามาดูอย่างนี้เราลองกลับไปทำ
เดี๋ยวช่วงสิบเอ็ดโมงนะฮะจะเป็น
ช่างอาชีพจริงยังไม่รู้นะครับ อ่าพี่
พี่เข็มจะมา
<laughs> ช่างอาชีพจริงบางทีไม่ไม่รู้ว่าโค้งเหรองั้นถ้าเรารู้เรารู้เทคนิคแล้วมันง่ายแล้ว
ทำ พิธีเปิดนิดหน่อยนะมาพูดอะไรนิดหน่อย จะเป็นพิธีเปิดนะครับอีกสิบนาทีนะ
คือเราทำแค่แค่ส่วนนี้ก่อนส่วนโค้งของมัน ส่วนนี้ส่วนหนึ่งเหตุผลก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเราทำผิดพลาดเราก็ผิดพลาดแค่ส่วนโค้งเราทำเริ่มทำตรงนี้ใหม่ได้ คือเราไม่ต้องไปทำทั้งชิ้นเราพยายามมองงานว่าตรงไหนที่เป็นส่วนตรงเราก็แยกแยกชิ้นออกมาเลยอย่างเงี้ยตัวเอสเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยโค้งมีแค่นี้โค้งมีแค่นี้ผมแยกชิ้นออกมา
ตอนนี้ท่านใดที่
ส่วนตรงมีสามชิ้นอย่างนี้แล้วเรามาประกอบที่หลัง
สนใจ
อันนี้เวลาประกอบที่หลังเราก็พยายามยึด
จะอบรม
เราจะใช้ไม้อัดเนี่ยเป็นตัวเชื่อม
ทำสีไอเดทูบะนะฮะ
เชื่อมระหว่างรอยต่อของตัวโครงอย่างโครงต่อเงี้ยผมก็จะเอาไม้อัดตัวเนี้ยเลยออกมา
เชิญได้นะครับ ที่ลงชื่อไว้เชิญได้เลยนะครับ
เชื่อมมัน เชื่อมความความแข็งแรงอย่างตัวนี้พอผมว่าตัวนี้ลองต่อแต่ว่ามันมองไม่แข็งแรงเดี๋ยวตัวนี้ลงไปเนี่ยมันจะ
เดี๋ยว
มันจะเชื่อมกันแล้ว
สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะฮะ
นะครับ เพราะนั้นงานโค้งเนี่ยบางทีแบบเราคิดว่ามันยากแต่ถ้าเทคนิค
ทาง สีเดบูบะก็จะเริ่ม
ตัวเอสตัวเอส
อบรมเวิร์กช็อปให้กับท่านนะฮะ
นี่โครงสร้างเฟซบุ๊ก ตัวนี้ยิ่งง่ายเลยทำแบบครับตัวนี้ใช้โครงเนี่ยขนาดนี้มันเท่ากันหมดเลย แต่ว่าตัวนี้เก้าสิบเซนก็คือเก้าสิบเซนสามสิบตัวทั้งหมดประมาณนะครับ แล้วก็ด้านข้างด้านข้างเราทำเราทำแผงแบบที่ยิงให้ดู ที่ยิงให้ดูแบบนี้ไป แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว F อย่างเงี้ยก็คือมันมันก็มายากตรงโค้งโค้งตรงนี้อย่างเดียว พอยิงเข้าไปเป็นตัว F นี้เราเลื่อยเลื่อยออกมามันก็เป็นเราอย่าเราอย่าไปมอง เราอย่าไปมองตัวตัวกลางเรามองด้านข้างก่อนว่าเฮ้ยชิ้นงานเนี่ยมันมาเนี่ยมันต้องมาจากด้านข้างก่อนสองชิ้นซ้ายขวา อันนี้ก็คือเป็นตัว F ซ้ายขวามาแล้วแต่ถ้าเราปิดไปอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันเริ่มยังไงจะเริ่มลิ้นชักก่อนเริ่มขาเริ่มแขนก่อนเริ่มไม่ถูก
ครับถ้าท่านผ่านมาหน้างานนะฮะจะ
อันนี้พอ F มาสองข้าง
จะเจอเจ้าหน้าที่ลงทะเบียน
คนนี้คุณคุณก็ยิงไปเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมาเลยยิงใส่มันอย่างเดียวเลยเนี่ยสองข้างจับเออช่วยจับนี่แหละครับ
ตัวขาวๆหน้าใสๆนะฮะ จะลงทะเบียนได้ก่อนนะครับ
อ่าน่าจับอย่างเงี้ยเขาก็ยิงยิงมาคนนั้นก็เลยคนคนนั้นยิงได้เงี้ยก็ยิงเข้ามายิงมาพร้อมๆกันไปเลยก็ได้ ข้อสำคัญเทคนิคของมันแค่ ไอตัว F ซ้ายกับ F ขวาเนี่ยต้องให้มันเท่ากันไม่ว่าจะโค้งไม่ว่าจะมุมใช่ไม่ว่าจะด้านโค้งด้านมุมอะไรทั้งสิ้นคือสมมุติว่าเราทำโค้งไม่เท่ากันเนี่ย F ซ้าย F ขวาเนี่ยไม้มันออกเบี้ยวละเอ็นละเออแล้วเวลายิงโค้ง อ่ายิงยิงโค้งตรงโค้งเนี่ย ที่ที่ผมผ่าโค้งเนี่ยเพราะว่าอย่างถ้าเราใช้โค้งเต็มไปเนี่ยโอกาสที่ มันจะดัดให้มันละเอียด มุมโค้งเนี่ยมันจะยาก มันจะละเอียดน้อยกว่าแต่ถ้าเราผ่าไปเงี้ยแล้วแล้วอย่าให้เลยอย่าให้เลยชิ้นข้าง เพราะถ้าเลยชิ้นข้างมาเวลาเนี้ยกลายเป็นว่า มันมันจะสูงกว่าสูงกว่าตัวนี้แล้วมันจะดัดดัดมันจะเห็นช่อง คืออย่าให้มันเลย
ครับกำหนดการเรานะครับเดี๋ยวสิบเอ็ดโมงจะเป็นพิธีเปิด
เพราะตัวโค้ง กลายเป็นว่าโค้งตัว F นี่บังคับแล้ว บังคับว่าเอ๊ะ
ช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงเราจะพัก
มันต้องโค้งไปตามนี้นะ เนี่ยเราก็ลองมาข้างใต้ข้างใต้แล้วก็ยิง
หยุดพักเที่ยงทานอาหารพร้อมกันนะครับ
นี่ก็มาเอากระดาษทรายแต่งช่วยหน่อย
ทุกบูธทุกสถานีหยุดหมดนะฮะ
ช่วยลบเหลี่ยมมัน ลบเหลี่ยม
ห้องประชุมนี้จะปิด
แต่ถ้าเราไม่เราไม่มีรถถังเราใช้กบก็ได้
แล้วลงไปทานอาหารที่ชั้นสี่นะครับ
กบใส่ลบเหลี่ยม
แล้วเราจะมาเริ่มงานช่วงบ่ายกันต่อต่อ
แล้วเวลาอย่างตัวเนี้ยพอเวลาเวลาดัด
ในเวลาบ่ายโมงตรงนะฮะ
มันมีไม้ชิ้น
ครับตอนนี้ก็เชิญทุกท่านตามสบายนะครับ ตอนนี้คุณโมมาแล้วนะครับคุณโมเครื่องมือช่างแตกตาเดี๋ยวกำลังจะเปิดกลุ่ ลงไปเอาของกำลังจะเปิดกลุ่ดูนะฮะ
เวลาดัดเราก็ยิงตัวนี้ไปก่อน ยิงตัวตั้งไปก่อน
รอสักครู่นะครับ
หรือบางคนจะยิงจากโค้งไปก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้ถ้าตัวนี้มันยิงจากโค้งมันจะมีปัญหาว่าถ้าตัวนี้มันอิสระมันก็ง่ายครับฟ้ากำลังอธิบายอยู่ลูกผมอธิบายช่วยหรือเปล่าอ่าตอนนี้ถ้าสมมติว่า ถ้าอย่างตัวนี้มันบังคับแล้วบังคับให้เราต้องยิง แต่ถ้าถามว่าถ้าตัวนี้อิสระยิงจากโค้งไปก่อนครับทำจากโค้งจะง่ายกว่า โค้งค่อยๆดัดเข้าไปเรายิงยิงล็อกล็อกตัวนี้ไปแล้วเอาไม้เอาไม้โค้งมายิงล็อกไว้ไม่ให้โค้งมันดีดแล้วก็ค่อยกดไล่ไปอย่างเงี้ย
ครับท่านใดสนใจวิธีการย้อมสีครับ
จะง่ายกว่า แต่ถ้าอย่างนี้มันบังคับแล้ว
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของบริษัทไทยวาชินกำลังสาธิต
บังคับเราต้องยิงแบบนี้ อ่า เราจะดัดตรงนี้
การย้อมสีไม้อยู่นะฮะ
นี่ผมไม่ได้ไม่ได้ชุบน้ำเลยถ้าชุบน้ำยิ่งง่าย
เริ่มตั้งแต่ ขูดโค้ง
มันก็จะไปง่าย นะครับ
การย้อมเลยเชิญนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่
ตอนนี้ ไม้ตัวนี้เราไม่ให้เลยเนี่ยสมมติว่าเราไม่เลยเนี่ย
ไทยวาชินกำลังสาธิตการย้อมสีไม้ฮะ
กลายเป็นว่า เวลาเราผ่าไป
ตอนนี้กำลังเริ่มครับ
แล้วเวลาเลื่อยไม้นี่เราไม่ได้เลยเอาโอกาสโค้งโค้งผิดพลาดเยอะ
เชิญได้เลยนะครับ มาดูขั้นตอนวิธีการทำยังไงนะฮะเชิญครับ
อ่าเดี๋ยวพอมันแห้งเราทำสีล็อกเลย กันที่เวลา เพราะว่าปกติเราจะโดนมันยาก ถ้าประมาณครึ่งประมาณนี้ได้คือไม่จำเป็นแต่ยิ่งเล็กเนี่ยโอกาสที่ละเอียดโค้งก็จะยิ่งดีมาก แต่ถ้าเล็กเกินเนี่ยการยึดเนี่ยอ่ามันจะยึดยากใช่
ที่เราดัดโค้งนี่คือเราลอง ดัดตอน
เริ่มเริ่มยิงแต่ต้องใส่กาวนะใส่กาวเยอะ
ขณะนี้นะครับ
ต้องยิงไล่เลย
บริษัทไทยวาซินกำลังสาธิต
ยิงข้างล่างไล่ไล่ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
การย้อมวิธีการย้อมสีไม้
มันจะง่ายครับ
ท่านใดสนใจการย้อมสีไม้ตามตัวอย่าง
อันนี้ปกติเนี่ยมันจะโดนน้ำไม่ได้ แต่เราจะฝืนมัน
นี่ไม่รู้จะเป็นสี
พอมันแห้งปุ๊บเราเชลกทาเลยนะครับเชลกทาแล้วก็ทำสีอย่างผมทำสีรองพื้นล็อกมาแล้ว
ของแนวมะฮอกกานี
คือหมดสิทธิ์เลยลาเลยอย่ามา
แนวแอนทีคแต่ตอนนี้กำลังสาธิตอยู่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ
โผล่มาไม่ได้ งานงานผมมาไม่ได้ประมาณนั้นเลย
ท่านโคราชก็กำลังสาธิตการทำด้ามค้อนอยู่นะครับ
แล้วเราปล่อยไว้โอกาส
ไม่ทำชิ้นสุดท้ายเลยทำเสร็จแล้วพ่นสีเลย
ก็ประมาณอย่างนั้นครับคือขอให้เราลองพื้นไว้หรือไม่เอาเชลกล็อกไว้ก่อน เชลกขาวเนี่ยมันจะล็อกได้แค่เรารู้แล้วเอ๊ะ หลักมันซ้ายขวาได้อย่างเดียวแล้วก็ก็สมุนโค้ง พยายามให้กว้าง